ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งานที่บิ๊กซียะลานะครับ ในวันที่อาทิตย์ที่ 31 นี้นะ ก็มีทั้งรถประกวดรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ มีหมดเลยนะครับ ใครที่ชอบรถแต่งเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับ งานนี้ชมฟรีทั้งงานนะครับ นี่ดูลานประกวดลานจอดรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยสามารถจุรถได้ถึง 600 คันนะครับโซนนี้เนี่ยเราจะเนรมิตให้เป็นลานจอดรถนะครับ เป็นรถโชว์หลากหลายนะครับ ก็สามารถเอาเข้ามาโชว์กันได้นะครับ ตรงนี้ใครที่มีรถสวยๆอย่าเก็บไว้นะครับ เอารถออกมานะครับ เอารถออกมาโชว์นะครับ ชาวยะลานะครับ และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ใครสนใจเชิญได้ครับ เชิญได้ เสื้อในงานก็มีจำหน่ายนะครับ ราคาก็ถูกมากนะ 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีทุกแบบทุกไซส์นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อหน้างานได้เลยนะครับ ก็มีจำหน่ายทั้งหน้างานและทางออนไลน์นะครับ ก็ 199 บาททุกตัว อันนี้เป็นใบงานของงานประกวดของรถยนต์นะครับ รถยนต์นี่คือมีหลายประเภทมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดาน รถกระบะนะครับ รถซิ่งแนวต่างๆ รถคลาสสิก รถเรโทรนะครับ ส่วนใบงานของรถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยสวยงามสายคลีนอะไหล่เต็ม full carbon อะไหล่ไทเทเนียมนะครับ ทรงเชงนะครับ รถคลาสสิก รถเมกัน touring เวสป้าแลมเบต้ารุ่นต่างๆนะครับ คลาสสิก โบราณซิ่งนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ เชิญได้เลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์และไฮไลท์สำคัญของงานนะครับ เราจะได้พบเจอกับเจ้า Lamborghini สีส้มคันนี้นะครับ อุบไว้ก่อนว่าเป็นของใครเราจะได้มีพรีเวดดิ้งในงานนี้ด้วยใครสนใจอยากถ่ายรูปนี่สามารถเข้าไปดูตัวจริงได้นะครับ หน้ากลางงานเลยคันนี้จะจอดเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับ และสาวกชาวฮาร์เลย์นะครับ เราก็จะมีนัด meeting รวมตัวกันในงานด้วย และจะมีการจูนเครื่องโชว์ และจะมีการแบบนี้คันนี้เป็น step 3นะครับ ก็จะมีการเบิ้ลโชว์นะครับ รอบตัดแล้วก็จะมีการจูนเครื่องสดๆเลยในงานนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบฮาร์เลย์นะครับ ตกแต่งหมดเป็นล้านนะครับ ก็เชิญได้ในงานรับรองคันในงานเนี่ยมีให้ชมหลายแบบหลายสไตล์แน่นอนเลย แล้วก็ร้าน MT Garage นะครับ จังหวัดยะลาเนี่ยก็มาเป็นเกียรติในงานนี้ด้วย เชิญได้ครับ เราจะมีจัดโซนให้กับรถฮาร์เลย์ใครที่ขี่รถฮาร์เลย์ก็สามารถเอาเข้ามาร่วมงานได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะเนรมิตลานจอดรถให้เป็นลานประกวดนะครับ และเป็นลานโชว์รถเนี่ยสุดสวยสุดอลังการเลยไปดูกันให้ได้นะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันในงานนะครับ งานก็จะตั้งอยู่ที่บิ๊กซียะลานะครับ หน้าลานจอดรถของบิ๊กซีเลยในวันอาทิตย์ที่ 31 นี้นะครับ สิงหานี้ 64 นี้มาดูกันเลยมาเจอกัน นี่เป็นการจัดงานในรอบ 11 ปีของยะลาที่เหล่า รถเหล่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมารวมตัวกันในงานนี้เชิญด้วยครับ เชิญทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ แล้วเจอกันทุกคนครับ